หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน
หนามนะครับก็มีสมาชิกร่วมทริป สิบสาม คัน เจ็ดโมงครับก็เตรียมตัวครับ ครับและนี่คือเส้นทางทุ่งเหลียง มุ่งหน้า นี่คือบรรยากาศพักระหว่างทางถ่าย เดี๋ยวเดินทางไปไหว้พระนอน เอมาล้อเล็กก็มาล้อเล็ก ยังไหวยังไหวยังไหว ครับเหลืออีกสิบสิบเก้าโล และขณะนี้ก็ยางแบนนะครับ
ร้อน
ก็
รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที
ดูไปงั้นแหละ ก็
หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี
โอเค พอช่วยกัน
พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้
เป็นทางชัน
เก็บให้ลึก
ทางชัน ช่วยได้ ลักษณะการนี่ครับสหาย
อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี
ร่วมทัวริ่งครั้งนี้ มันมันเกี่ยวอะไรกับบรรยากาศนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับ จุดที่พักของเรา ค่ากับการเดินทางมา
กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น
เราก็ เดิน ไปน้ำ
นี่ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากเลยนะครับเราต้องสังเกตสีน้ำ
อ่า สังเกตสิได้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับจากผู้เชี่ยวชาญ
ด้านกรมราชทัณฑ์ครับ ตอนนี้เป็นลำธารเล็กๆ
เดี๋ยวเรา อ่าตรงสะพานนี้เลยที่เขาแนะนำลงเลยดีบริสุทธิ์ยุติธรรม นี่ครับ ครับก็จะเห็นสภาพน้ำ ไม่มี นักท่องเที่ยวมาเพราะช่วงห้าโมงเย็น ที่น่าเก็บภาพความทรงจำ น้ำตก น้ำตกอ่างไม่สูงมากนักเหมาะการ ลงเล่น บรรยากาศโดยรอบ น้ำตก
อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
สิ่งดีๆกลับไป นี่ฮะ
ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน